อ่าสวัสดีครับวัยรุ่นถั่วซิ่ง ช่วงนี้ก็นะครับเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดใหม่เนาะ Little N ใช่ไหม Little N จังนะครับ ก็ผู้เล่นใหม่เราก็เยอะขึ้นเนาะก็มีคนผู้เล่นในกลุ่มเรานะครับ คอยตักเตือนนะครับ แล้วก็คอยเออแนะนำหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเนาะสิ่งที่ผู้เล่นใหม่ควรรู้นะครับ เวลาเล่นเกมนี้นะชีวิตคุณจะได้สบายนะครับไปเริ่มกันที่ข้อแรกเนาะนะครับ ข้อแรกปัญหาระดับชาติใช่ไหม คิวหาจากไหนพี่ได้จากหนึ่งนะครับคอมมิชชั่นนะครับ เจอก็กดมันเข้าไปสองเนี่ย มันจะอยู่ใน mission นะครับ อยู่ใน mission รายวัน ซึ่งเออผมกินไปหมดแล้วนะครับ มันอยู่ใน mission รายวันก็คือในพวกนี้แหละนะครับ อ่าไอ้ weekly เนี่ยคือมันจะอยู่ในพวกเนี้ยเห็นปะเนี่ยของรางวัลนะครับไอ้ไอ้ weekly นะครับ แล้วก็เออ daily เนี่ย แล้วก็ไอ้ตัวรับรายเดือนเนี่ย เวลาคุณเข้าเกมมาเห็นปะที่มันจะ login นั่นคือ สาม อย่างนะครับ ที่คุณจะหาได้แบบ fix เลยนะ คือแบบคุณนับจำนวนไอ้พวกนั้นมารวมกันอ่ะ อันนั้นคือสิ่งที่คุณจะได้ต่อเดือนนะครับ นับเป็นเป็นต่อเดือนไปเลย มันเป็นปัจจัยเสริมนะ ถ้าดวงคุณดีไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมมันก็จะได้เนี่ยเจอแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าได้เลยนะ คุณต้องไปกด แล้วรอให้มันเสร็จออกมาแล้วมันแล้วคุณต้องต้องมาลุ้นอีกทีนึงว่าได้หรือเปล่านะครับ อีกอย่างหนึ่งร้านค้านะครับ บางทีเนี่ยมันก็จะสุ่มขึ้นมาได้เนี่ยไอ้ร้าน General ก็มีนะ บางทีเนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นเพชรแต่เป็นเพชรเนี่ยอย่าไปใช้นะครับ แต่ถ้ามันขึ้นมาว่าใช้เงิน สองพัน เนี่ย กดไปเลยไม่ต้องคิด พี วี พี มีโอกาสเหมือนกันนะครับ มันจะใช้แต้ม พี วี พี สองพัน เพราะงั้นถ้าเจอกดไปเลยนะครับ ไอ้สองตรงนี้มีโอกาสสุ่มเจอนะครับ แต่นานๆทีนานๆทีแต่แล้วก็แล้วแต่ดวงคนนะจำไว้นะครับหนึ่งเลยคอมมิชชั่นคอมมิชชั่นเนี่ยสุ่มนะครับคอมมิชชั่นสุ่มนะส่วนที่สองเนี่ยเป็น Daily Mission นะครับกับ Weekly Mission ก็คือ quest รายวันกับ quest รายอาทิตย์ อันเนี้ย fix ให้คุณแน่นอนสองไอ้สองที่ผมบอกไปตะกี้มันจะ fix ให้คุณ มีตรงไหนอีกไหมคิ้วเติม <laughs> เติมนะครับ เติมเอา แต่คือไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอัตราการแลก rate ของการเอาคิ้วกับเพชรเป็นแลกเนี่ยขุดเขาโหดดุโดนมากนะครับ ถ้าคุณไม่เงินเดือนละแสนก็ ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลย <laughs> นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ Core Data หาตรงไหนได้บ้างนะครับ Core Data เดี๋ยวจะอยู่ใน map Hard เท่านั้นเลยนะครับ Core Data เนี่ยจะอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ quest ที่มันให้ Core Data มา quest รายวันเนี่ย มันจะมี quest รายวันนะครับ ที่เขาให้ Core Data ด้วยนะ แต่ว่าเออเราเรากินไปแล้วนะครับ เรากินไปแล้วอ๋อเออลืม ย้อนกลับไปคิวตะกี้นิดนึง ช่วงเนี้ย ช่วงเนี้ยมันมีกิจกรรมนะครับ มันมีกิจกรรมไอตัวร้านเนี้ย ไอตัวร้านเนี้ย ถ้าเราพยายามส่งขยันคอมมิชชั่นเนี่ย เราจะได้แต้ม แต้มนี้มานะครับ แล้วเราก็จะเอามาแลกคิวได้ตรงนี้ ซึ่งรู้สึกว่า เออผมไม่ได้เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ ผม รู้มาจากพวกน้องๆที่เขาไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่แบบว่าเออแต่ตอนไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยเขามีกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่ลงแล้วมันไล่นู่นได้นี่นะ มันไอ้พวกนั้นนะเก็บเก็บไปนะมันจะมีคิวให้ด้วยนะครับมันจะมีคิวให้ด้วยอยู่ในกิจกรรมใหม่โทษโทษลืมนะมาพูดถึง Core Data Core Data เนี่ยมันถ้าแบบว่าจำนวนเลยนะ มันขึ้นอยู่กับด่านที่คุณเล่นไหวนะครับถ้ายิ่งคุณไปด่านไกลๆ Core Data ที่ให้คุณเนี่ยจำนวนต่อรอบที่มันให้เนี่ยมันจะเยอะ มันจะเยอะขึ้นนะครับเพราะว่า Core Data เนี่ยมันมีส่วนจำเป็นคือผู้เล่นใหม่เนี่ยรู้ไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าในร้านค้า Core Data เนี่ยคือของดีมันเยอะนะครับโลนมิล โลนมิลเนี่ย ถ้าเอามาได้ไวมันก็เป็นผลดีกับคุณนะถ้าหามาได้ไวนะครับถ้าหามาได้ไวเนี่ยผลดีกับคุณนะครับโลนมิลเนี่ยเก่ง ใช้คำว่าเก่งมากได้นะสำหรับส่วนตัวผมผมใช้คำว่าเก่งมากได้เลยนะครับแล้วมันเป็นเรือฟรีที่คุณไม่ต้องไปทำอะไรเลย แต่คุณต้องเสียเวลา เล่นมันนานหน่อยนะครับเพราะ Core Data เนี่ยมันเป็นอะไรที่ limit day มากๆก็คือแบบวันหนึ่งมันหาได้เท่านี้แหละแล้วมันก็จะหาไม่ได้แล้วนะตลอดวันนั้นนะนะครับเพราะงั้นคุณต้องคำนวณดูดีๆนะครับเงิน นะครับปัญหาเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครนะ เงินเนี่ยบอกตามตรงนะครับถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะครับถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ไอ้ quest เนี้ย พยายามกดให้ได้ทุกวันถ้าคุณไม่ได้เป็นคนเล่นทุกแบบว่าไม่ได้เล่นวันหนึ่งนานมากๆเนี่ยแบบวันหนึ่งเข้ามาเล่นแค่ยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะ ไอ้ quest เนี้ยเป็นไปได้กดให้มันทุกวันนะครับเพราะว่าน้ำมันเนี่ย มันให้คุณอาทิตย์ละสี่พันฟรีอยู่แล้วก่อนคุณจะนอนอ่ะเออคุณแปะไปเลยเว้ยแล้วคุณตื่นมา quest มันก็เสร็จเองนะครับเป็น quest ที่แบบ quest นอนอ่ะคือแบบแปะแล้วก็คุณก็ปิดเกมแล้วก็ไปนอนได้เลยนะประมาณนั้น สี่พันห้าร้อย เยอะเยอะมากเยอะมากนะครับในช่วงต้นเกมเพราะว่าคุณไม่มี จะหาที่ไหนได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าไอตัวรีตรงเนี้ย คุณต้องอัพขั้นไปไกลพอสมควรนะครับมันถึงจะแบบไอตัว merchant เนี่ยตัวร้านค้าเนี่ยเห็นไหม เวลาลงด่านนะครับ ลงด่านเนี่ยในช่วงต้นเกมนะครับมันยังไม่มีระบบ นี้ที่เขาเรียกว่าเนี่ย เห็นปะ เนี่ย cost limit ด้วยแล้วก็ตัว เขาเรียกอะไรเขาเรียกระบบ ก็ระบบปลดเคลียร์เรียกปลดเคลียร์แล้วกันนะครับเพราะว่าเวลามันลงเนี่ยมันจะได้โบนัสเงินเนาะซึ่งไอ้ระบบนั้นอ่ะ มันเริ่มที่ map เก้าครับ เนี่ยมันเริ่มที่ map เก้าเห็นไหมคุณเห็นตรงนี้ไหมอ่า เห็นปะ แปะลงไปไม่มีนะพอแปะลงไปไม่มีเนี่ยการฟาร์มเงินต่อรอบเนี่ยคุณได้แค่หลักร้อยเท่านั้นเลยนะครับแค่หลักร้อยแล้วมันเป็นร้อยที่น้อยมากๆนะครับเพราะงั้น การทำอะไรพวกนี้จำเป็นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง daily daily ตรงเนี้ยต้องลงทุกวันนะครับนี่คือแหล่งเงินที่ดีมากๆในเกมนะครับเพราะคุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณแค่กดเข้าไปเล่นมันครั้งหนึ่ง แค่ครั้งเดียวเว้ยแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นคุณก็แค่เข้ามากด skip มันนะครับไอ้พวกนี้ได้เงินดีมากนะวันหนึ่งเนี่ยคุณจะมีอันนี้อันนี้น่าจะปลดที่เวลร้อยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่รู้ว่าเวลร้อยเวลผู้การร้อยหนึ่งหรือเวลผู้การเจ็ดสิบ จำไม่ได้นะครับ แต่ที่คุณจะได้เจอตลอดเนี่ยก็คือไอ้สามอันนี้นะครับ ที่คุณจะได้เปิดมาแล้วลงได้เลยเนี่ยคือสามอันนี้ ถ้าอันไหนถ้าแบบคุณเห็นมันเปิดแล้วคุณยังไม่ได้ลงอ่ะคุณต้องลงนะเว้ยเพราะว่า value สามอันนี้คือจำเป็นหมด จะมีก็คือมีแค่อันนี้ที่มันดูแบบว่าเอออาจจะไม่ได้ใช้อะไรเยอะแต่ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ยังไงคุณต้องการเกียร์ครับ คุณต้องการนะ คุณคือฟาร์มมาเออกล่องอะไรก็ได้แค่มีเปิดให้เรือคุณมีเกียร์ใส่นะครับ แล้วมันเป็นแหล่งหาเงินที่ดีมากๆด้วยนะไอ้พวกนี้นะครับอย่าลืม และคุณไอ้ quest พวกนี้ถ้าคุณขยันกดบ่อยๆ บางทีมันจะมี quest ที่มันได้คิวมา และถ้าไอ้ quest ไอ้คิวเนี่ยมันมาโผล่ใน quest สิบชั่วโมงเนี่ย มันจะการันตีให้คุณเลยนะว่าคุณจะได้ครับสามก้อนต่ำๆนะอย่างต่ำสามก้อนหรือห้าก้อนนี่แหละนะผมก็ไม่เจอมันนานแล้วนะครับผมลืม อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ วิธีแยก เรือว่าอยู่ประเทศไหนอ่ะเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับ คุณเห็นตรงนี้ไหมคุณเห็นฟิลเตอร์ไหม แบบถ้าคุณไม่ได้เล่นเกมนี้มาคุณไม่มีทางรู้หรอกเฮ้ยเรือลำนี้แม่งโหอยู่ประเทศไหนหรือว่าคุณเป็นกูรูประวัติศาสตร์เงี้ยเออแบบ ถ้าคุณเป็นกูรูประวัติศาสตร์คือคุณอ่านชื่อคุณคุณก็รู้เลยใช่ไหมว่าเรือลำนี้มันอยู่ประเทศอะไรใช่ไหมแต่ถ้าคุณไม่ใช่เลยแบบผมตอนแรกที่มาเล่น ไม่รู้จักเลยประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์อะไรไม่รู้มาเล่นพนมนะครับ ก็คุณก็กดฟิลเตอร์ เนี่ยเขาก็จะบอกแล้ว ว่ามีอะไรบ้างเห็นไหมหลักๆตอนนี้เรามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับซึ่งไอ้แปดกับเก้าเนี่ยมันนับเป็นฝรั่งเศสแล้วครับแต่ว่าบางเรือบางลำมันจะมี skill กำกับเลยว่าจะเอา Iris Riva หรือว่า Visa Dominion นะครับอันนั้นก็คือคุณต้องอ่าน skill อ่ะถ้าคุณแบบเฮ้ย พี่ผมอยากเล่น Royal แต่ผมไม่รู้ลำไหนอ่ะนี่ คุณกด mark ไว้ที่อันนี้นะครับแล้วคุณก็กดนี่ มันก็จะเด้งแค่เรือรอยัลขึ้นมานะครับอันนี้เป็นระบบพื้นฐานที่ทำให้คุณแบบหาเรือง่ายขึ้นในยุคที่แบบว่า ถ้าแบบผ่านไปไกลๆแล้วอ่ะเป็นผู้เล่นใหม่คุณอาจจะยังแบบเออไม่ต้องใช้มันมากใช่ไหมแต่ผมบอกไว้ว่าเผื่อแบบอนาคตเนี้ยอนาคตไกลๆแล้วคุณมีเรือเยอะมากๆอ่ะ มันมันมันลำบากมาก <laughs> การที่ต้องมานั่งแยกว่าตามันลายนะครับตามันลาย อ่ะอันนี้คือ ประเทศเรือแต่ละประเทศนะครับวิธีแยกเรือแต่ละประเทศก็คือคุณมากดในนี้เลยนะครับคุณมากดดูในนี้ได้เลยเนาะอีกอย่างหนึ่งนะครับ วิธีดูนะครับว่าลำไหนเป็นกองหน้าลำไหนเป็นกองหลังนะครับตำแหน่งอะไรพวกนี้อ่าพูดตำแหน่งละกันนะครับก็คือถ้าคุณไม่รู้เฮ้ยพี่ผมได้เรืออะไรมันไม่รู้อ่ะแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนอ่ะ Vanguard ครับ ฟิลเตอร์จะช่วยคุณทุกอย่างอ่ะคุณก็กด Vanguard เข้าไป Vanguard คือเรือกองหน้าครับ Vanguard ก็จะมี นี่ครับ ดี ดี ซี แอล ซี เอ ซึ่ง ซี เอ เนี่ยมันจะรวมเอ่อ ซี บี เข้าไปด้วยนะครับ ซี บี คืออะไร ซี บี ก็คือ Luck Cruiser นะครับแต่ผู้เล่นใหม่ก็ อาจจะยังไม่ได้เจอมันเร็วขนาดนั้นนะครับ ก็ถ้าคุณเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือสามตำแหน่งนะครับที่มันจะอยู่ข้างหน้านะ นะถ้าคุณกดอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นเหมือนกับกด Vanguard เฉยๆนะครับแต่ถ้าคุณแบบ เฮ้ย พี่ กองหลัง คุณก็กด main นะครับเหมือนกันใช้กรณีเดียวกันกองหลังเนี่ยจะมี บี บี ซี วี นะครับ วิธีดูประเภทเรือนะครับว่าคุณได้มาเนี่ย มันเป็นเรืออะไรนะครับอีกอย่างหนึ่ง มันจะมีกำกับบอกตรงนี้นะครับ มุมซ้ายบนจะกำกับบอกนะ มุมซ้ายบนจะกำกับบอกนะครับ ถ้าเป็น บี บี ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่จะมีบางคนอาจจะสับสนนะครับเพราะว่า Lark Cruiser เนี่ย สัญลักษณ์มันเนี่ยอาจจะคล้ายๆกันนะครับแต่นางอยู่ข้างหน้านะครับ Lark Cruiser เนี่ยเป็นเรือที่อยู่ข้างหน้านะ อันนี้ Lark Cruiser นะครับอันนี้ ซี วี แล้วอันนี้ บี บี อ่ะอันนี้ ซี เอ ซี เอ คือเรือลาดตระเวนหนักนะครับมันจะมีรูปเครื่องหมายบวกนะอันนี้คือเรือลาดตระเวนหนักส่วนเรือลาดตระเวนเบาเนี่ยเห็นไหมเครื่องหมายบวกมันจะไม่มีนะครับ มันจะไม่เหมือนเอ่อ ต้องบอกว่าอะไรมันจะไม่เหมือนพวก ซี วี ซี วี แอล เนี่ยกับ ซี วี เนี่ยสัญลักษณ์เหมือนกันเลยนะครับ เพราะงั้น คุณต้องมาดูตรงนี้นะครับถ้าคุณอยากรู้ว่าน้องคือลำเรือประเภทอะไรคุณก็ต้องมาดูตรงนี้แต่ส่วนใหญ่เรือที่มันมี skill sync ซี วี เนี่ย มันลามไปถึง ซี วี แอล อยู่แล้วนะครับถ้าส่วนใหญ่นะแต่ถ้าเป็นไปได้ ดูไว้ก็ดีนะเพราะว่าเผื่อ skill เรือในอนาคตด้วยแล้วก็จะมีประเภทแปลกประหลาดหนึ่งหนึ่งอันก็คือ Aviation Battleship นะครับ Aviation Battleship คืออะไร บี บี เนี่ยคือ บี บี ที่ได้รับการปรับปรุงนะครับจนมันแบกเครื่องบินได้เห็นไหม อ่ะประมาณนี้แต่ว่าทั้งเกมตอนนี้มันมีอยู่แค่สี่ลำนะครับอ่ะ ก็เรื่องต่อไปนะครับเรื่องต่อไป อันนี้ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับแล้วก็ติดกันเยอะด้วย วิธีใช้เรือนะครับวิธีใช้เรือเนี่ยคือ มันต้องอ่าน skill เรือจริงๆอ่ะคุณคุณต้องไปอ่าน skill เรือนะครับถ้าคุณนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าคุณอยากให้ gameplay ของ Azur Lane คุณอยากใช้ชีวิตสบายอ่ะถ้าคุณอยากแบบว่าไม่ต้อง ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยลงไปทำไมมันไม่ผ่านแล้วลงไปทำไมเรือมันจมง่ายวะ คุณต้องดูว่าเรือคุณทำอะไรได้บ้างนะครับ แบบ กิดเข้าไปนะครับแล้วก็นี่ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องอ่านและ memory มันลงไปนะครับ ถ้าคุณจำได้ว่าเรือแต่ละลำเนี่ยมีหน้าที่อะไรนะครับคุณจะเล่นเกมนี้สบายมากๆเรือลำนี้มีหน้าที่อะไรเรือลำนี้ทำอะไรนะครับเป็นเรือ damage หรอเป็นเรือ debuff หรือเปล่าหรือเป็นเรือ buff หรือว่าเป็นเรืออะไรนะครับก็ คุณต้องอ่าน อันนี้ถ้าติดปัญหาเรื่องภาษาคุณไปเปิดวิกิแล้วกดแปลไทยแบบดาดๆเอาก็ได้นะครับอย่างน้อยแปลไทยวิกิมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับมันยังพออ่านและเข้าใจนะถึงเทคมันจะหลอนๆบ้างบางที สิ่งที่คุณจะต้องรู้เนี่ยมันจะมีประมาณนี้นะครับผู้เล่นใหม่สิ่งที่คุณจะรู้รู้เลยนะนี่คือประมาณนี้นะครับ อาจจะมีเสริมนิดนึงก็คือเรื่องเรือวิจัยนะครับ เพราะหลายคนก็ยังสับสนว่าเรือวิจัยมันต้องทำยังไงเนาะ เดี๋ยวผมพูดเรื่องเรือวิจัยเป็นเรื่องสุดท้ายให้ละกันนะ เรือวิจัยเนี่ยอ่ามันจะมี quest ให้นะครับสิบ quest หรือกี่ quest ไม่รู้นะครับ ผมจำไม่ได้ผมไม่ได้เห็นในหน้า quest เรือวิจัยนานมากแล้ว quest น่ะมันก็จะบอกว่าเออเรือลำนี้มันต้องการกองหน้าเรือลำนี้มันต้องการเรือประเทศอะไร เพราะงั้นไอ้ระบบฟิลเตอร์ตะเกียคุณจะได้ใช้ตั้งแต่ตอนแรกเลย ถ้าคุณไม่ได้รู้เรื่องประวัติศาสตร์ ไม่ได้รู้เรื่องแบบว่า เออคุณไม่ได้เป็นแบบกูรูประวัติศาสตร์เรื่องเกี่ยวกับพวกเรือรบอะไรพวกเนี้ยไอ้ระบบฟิลเตอร์ตะกี้นะครับ มันจะแยกให้คุณได้เลย อาจจะสมมุติเราอยากทำเอ่อ อยากทำโลน โลนก็คือเรือวิจัย phase หนึ่งครับ แบบนี้ เราคุณอยากทำโลน โลนบอกว่าต้องการ vanguard ของ Iron Blood หกลำ vanguard Iron Blood อ่ะถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่คุณจะรู้ไหมมันคืออะไร อ่ะถ้าคุณรู้ก็นับว่าคุณมีพื้นฐานนะแต่ถ้าคุณไม่รู้เนี่ย คุณก็แค่กด vanguard นะครับ แล้วก็ติ๊กไอออน แปะ มันก็จะขึ้น vanguard Iron ซึ่ง vanguard Iron เนี่ย นั่นคือ condition นะครับ นั่นคือ condition ในการเปิดในการเปิดวิจัยโลนนะหกลำนะครับ แต่ถ้าคุณแบบ อยากไปเล่นวิจัย phase อื่นแล้ว วิจัย phase อื่นเนี่ยเขาจะเล่นกับค่าเอ่อ tech นะครับ ค่า tech เนี่ย มันก็จะขึ้นแบบ ตามเรือที่คุณได้ ถ้าคุณมีเรือเยอะ tech ตรงนั้นก็จะคุณ tech ตรงนั้นก็จะเยอะ แต่คุณต้องปั้นมันด้วยนะ คืออย่างน้อยเอา limit break เต็มให้ได้ tech ก็พอนะครับ เวลร้อยยี่สิบแบบมันน่าจะไกลไปนะสำหรับผู้เล่นใหม่ ได้เรือ ถ้าคุณแบบอยากปั้นเรือประเทศนั้น อยากปั้นวิจัยประเทศนั้น สมมติเป็นเยอรมัน คุณได้เรือเยอรมันมาเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยคุณทำให้ดาวมันเต็มพอนะครับ อย่างน้อยเนี่ยคือดาวมันต้องเต็มแล้วมันก็จะได้ tech มาเนาะ เพราะว่าตั้งแต่วิจัยตั้งแต่ สอง ขึ้นไป มันใช้ค่า tech point ในการเปิดวิจัยนะครับ มันไม่ใช่จำนวนเรือ มีแค่ phase แรกเท่านั้นนะครับ ที่ใช้จำนวนเรือในการเปิด อ่ะ แล้วแบบ เฮ้ยพี่ เขาบอกว่ามันต้องมันแล้วแล้วมันจะมี quest เก็บ อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหม พี่ผมไม่รู้อ่ะว่าลำไหนเอาไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี แล้ว quest มันขึ้นอ่ะ เหมือนเดิมครับ text มันเขียนว่าอะไร ถ้า text มันเขียนว่าต้องการ main fleet iron คุณก็แค่ไปที่ ฟิลเตอร์ ไปที่ main แล้วก็กดติ๊ก iron นี่ครับ อ้าว โทษ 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 ลืมเอา vanguard ออก โทษ นี่ก็คือ main fleet ของ Iron นะครับ เพราะว่าเทคมันเขียนว่าต้องการ main fleet Iron ในการเก็บ อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหม เพราะงั้นก็จะมีเรือพวกนี้ เรือพวกนี้ที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย สามารถเอาไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี ให้กับ main fleet Iron ใน quest หรือวิจัยได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราใช้ฟิลเตอร์คัดกรองมาแล้วนะครับ ว่านี่คือ main fleet ของ Iron และ text อยากได้ไอ text require อี เอ็กซ์ พี ของเรือวิจัยลำนั้นก็บอกว่า main fleet Iron อ่ะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าหลายคนก็มีปัญหาเรื่องเรือวิจัย เฮ้ยพี่ทำไมมันเปิด quest ไม่ได้ เฮ้ยพี่ทำไมมันวิ่ง quest ไปแล้วมันไม่ขึ้น ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเลยคือคุณต้องอ่าน คือคุณต้องอ่าน คุณไม่ต้องเป็นต้องอ่านมันออกก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องอ่านมันออกก็ได้นะครับ คุณแค่มองว่ามันบอกว่าอะไร มันเขียนว่าอะไรก็พอนะครับ แล้วก็คุณก็เข้ามาในฟิลเตอร์นะ แล้วก็เลือกฟิลเตอร์ตามที่มันบอกมา อันนี้สำหรับ quest เรียนวิจัยนะ อ่ะ อันนะครับ อันนี้คือคร่าวๆเนาะ เรื่องเกียร์เนี่ยผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ว่าเรือลำนี้ใส่อะไร แต่มันก็เป็นแค่แบบว่าเอ่อ common data นะครับ มันเป็นแค่ข้อมูลธรรมดาธรรมดาแบบพื้นฐานอ่ะ มันเป็น basic data มากๆนะครับ ที่ผมทำคุณไปดูช่องอื่น คุณก็จะได้เข้าใจได้เลย เพราะว่าเออผมเติมพื้นฐานเพียงนิดเดียวให้คุณเนี่ย คุณก็จะได้นั่นทันทีนะครับ ผมเชื่อว่าผู้การทุกคนเนี่ย ถ้าคุณอยากเล่น Azur Lane จริงๆนะ มันมันง่ายมากนะครับ มันง่ายมากที่คุณจะทำความเข้าใจกับมันสำหรับสิ่งที่ควรรู้ไว้นะครับสำหรับผู้การถั่วซิ่งหน้าใหม่ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ รอบหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันละกันเนาะจะพยายามเอ่อดันคลิปออกมานะครับ ช่วงนี้เพราะว่าไม่มีเวลาไลฟ์จริงๆนะครับ งานรัดตัวมากเลย งั้น ฝากติดตามงานด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด็กๆ บ๊ายบาย
Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire, the wild and I'm the prey. But this time I won't collide like I did yesterday. Yesterday, you broke my heart once again. I won't find the dust in return. I can't give it, I can't give it, I won't give in this time.